คุณตำรวจจะว่าอะไรไหมครับ ถ้าผมเกิดจะใช้ปองปืนนิดนึงนะครับ เฮ้ยจะบ้าแล้ว ก็รู้กันพอดีสิว่าชิบหายกันไปหมด ถ้าใครใช้ปืนนี่ก็จะชิบหายมากกว่าเดิม คุณตำรวจไม่ว่าจะตอบยังไง ก็ห้ามผมไม่ได้อยู่ดีหรอกครับ ก็ต้องหาคนที่จะมาแทนที่นะครับ ต้องรีบไปหาตรวจคนที่โรงแรมใกล้ๆแล้ว <laughs> ก็โชคดีแล้วกันนะว่าฉันไม่ได้อยู่แถวๆนั้น ก็มันไม่เงื่อนงำนะเว้ย เอาละต้องรีบเก็บหน้ากากแล้วสินะ ฉันอยากรู้กันว่าไอ้คนนั้นที่มันมาเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงกันนะ ที่จะได้ส่งมานะ กริ๊งกริ๊ง ถอดออกก่อนถอดออกก่อนถอดออกก่อน ใครล่ะครับ ตอนนี้เราจะมาทำการตรวจค้นนะคะ คุณช่วยเปิดห้องหน่อยได้ไหมคะ โอเคครับ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอหยิบนู่นก่อนครับ กุญแจก่อน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือพอเห็นบุคคลต้องสงสัยบ้างไหมคะ แบบฆาตกรที่อยู่แถวเนี้ยค่ะ ผมไม่รู้นะคะ ครับ ผมรู้แค่ว่าน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมเห็นชายคนหนึ่งกระตือร้นมากแล้วเข้าไปในตึกฝั่งตรงข้ามครับ ตึกฝั่งตรงข้ามครับ อ๋อ ขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะคะ เดี๋ยวฉันจะไปตรวจสอบให้แน่ใจก่อนเลยค่ะ โอเคครับ ดิฉันจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวฉันขอไปตรวจสอบชั้นบนกันจ้า ไปแล้วจ้า เกือบแล้วไหมล่ะ กระตุกทักหน่อยแล้ว ก็เดี๋ยวนอนก่อนดีกว่า เอาล่ะถึงเวลาอีกวันแล้วสินะ นี่เหรออยู่ตึกนี้เหรอ ไปสำรวจจริงด้วยฮะ ต้องหาบุคคลที่อยู่แถวๆนี้ เราต้องเข้าต้องแอบไปด้วยสินะ เอ๊ะเขาจะไปทางไหนนะคนนั้นเขาน่าจะไป เอาเฮ้ยตำรวจจะตรวจสอบเอาคุณตำรวจครับ เฮ้ยอย่าเข้ามานะ โอเคครับ นี่นายคิดจะไปไหนอ่ะ นายอยู่แถวนี้ใช่ไหมใช่ครับเข้ามา นี่นายเห็นเบาะแสข้อมูลบ้างไหมเนี่ย ก็ผมเห็นอยู่นะครับผมบอกคุณตำรวจผู้หญิงคนนั้นไปแล้ว ว่า เอมิเลียสินะเอ้ย ไม่กูสินะ เออใช่แล้วค่ะ เขาชื่อไม่กูเหรอ เออใช่นะ เขาได้ยินว่าได้สมัครงานใหม่นะ แต่ก็ ขอบคุณมากที่ให้ความร่วมมือกับตำรวจรายใหม่ของเรานะก็ นายจะไปไหนอ่ะ ว่าผมจะไป ให้ ร้านสะดวกซื้อสักหน่อยครับอ๋อนึกว่าจะไปแล้วไปได้ไปได้ กระตุกสัตว์เลยไหมล่ะ เอ้ยทางแป๊บนึง เอาแล้วเดินกลับมาทำไมนะผิดทางครับ เอาเออว่ะต้องไปทางโน้นนี่ว่ะ เออโชคดีนะครับ เออ เฮ้ยชิบหายเกือบแล้วไหมล่ะ ดีนะทำตัวนู่นนี่ทัน ไม่งั้นชิบหายแล้วไง แล้วที่นี่ตึกเปิดใหม่แล้วเนี่ย น่าสนใจ เอออะไรวะเนี่ย เออโอเคลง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  ไม่รู้จะมาทำธุระอะไรที่นี่นะ ก็หาผู้คนดีกว่า ไม่น่าทำให้รู้ตัวเลยเรา แม่งเอ้ย โอ้นี่สถานีตำรวจเหรอวะเนี่ย ใหญ่จังวะ จะเป็นสักรายเลยนะเนี่ย ฉันคิดว่าน่าจะหลบมาแล้วนะ ฮึบฮึบฮึบ ไปสถานที่ท่องเที่ยวดูหน่อยสิ เอ้ยไม่ใช่สิเว้ยสถานที่ท่องเที่ยวอะไรต้องไปฝั่งนู้นด้วยนะ หลานจอดรถนี่นะ What the fuck พื้นไม่โหลด เอาชิบ หายลงไง เฮ้ยหนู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 เดี๋ยวคนหนูหนูหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนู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 ลูกใครเนี่ยหนูลูกใครเนี่ย ไม่รู้ดิฮะ เอาเฮ้ยแกล่ะ เฮ้ยว่ายังไงว่ายังไง นี่แกรู้ไหม ว่าเลือดเนี่ยมันมาทำมาจากอะไรผม ไม่มีคำตอบที่เหมาะสม ไอ้นั่นมันฆาตกรนี่วะฆาตกรกูตำรวจช่วยด้วยตำรวจ มันใครช่วยแกได้ทั้งนั้นแหละ ตายแล้วไม่นะอย่าทำหนู อย่านะอย่าอย่าอย่าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ตำรวจจะพบไม่เจอแล้วนะขอเช็ดกันแล้วกัน สะอาดเอี่ยมอ่องเลย เนี่ยผิดปกติกันไปแล้วนะเนี่ย เอาละหวังว่าตำรวจคงจะไปเจอที่นี่นะ แต่ไปที่นี่ก็ไกลมากเลยด้วยอะ โอ้ ราโมเนี่ย ก็จะใจดีนี่หว่า แล้วตึกกูอยู่ไหนกูเนี่ยลืม โอ้ย ตกท่า ลอยอย่างนี้ไปจับเอา ลบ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  เหี้ยไม่เลือดติดอันนี้มันต่อหน้าต่อตาเลยเธอมันเจอเข้ามา ที่นี่ไม่ได้บอกแสอะไรเลยฆาตกรน่าจะออกไปแล้วนะกูชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง เอ้ยชิบหายแล้ว นี่นายอ่ะ นายไม่เห็นมีอะไร คือว่าแบบอาจจะหนีไปแล้วก็ได้นะ ก็เป็นไม่ได้อะเดี๋ยวไปก่อนละ เฮ้ยตายแล้วไงโอ้โหกระตุกกระตากเป็นบ้าเลยเว้ย น่ากลัวเป็นบ้าเลยว่ะ เอ๊ะกูมีความรู้สึกว่าไปตึกวะ ฉันเข้าไปตึกใช่ไหมเนี่ย อ๋อไม่ฉันเข้าตึกแล้ว อ๋อทางเข้าคนละทางเข้ากัน ทางนี้ โอ้ย เป็นไงล่ะ ก็เดี๋ยวทำความสะอาด ไม่ทำความสะอาดอะไรเสร็จก่อนแล้วกันนะ ฮึบ อ้าว เฮ้ย ไอ้เจ็บ